ถ้าพูดถึงในวงการเนื้อนะครับเขาน่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำได้แบบนี้ในเมืองไทย
ชิ้นนี้จริงๆร้อยห้าสิบโล
ร้อยห้าสิบกิโล
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าปี
ใช่
สองแสนห้า
ใช่ค่ะให้ชิมค่ะ
แต่ไม่ขายนะฮะไม่ขาย
ดูเบียกายาย่าคือเนื้อวัวที่มีสีเหลืองทองอำพันนี่แหละของแท้
ใช่มันของเขาต้องเป็นสีเหลืองทองผมจะกินแบบนี้เลยนะฮะ
ของแท้ อร่อยอร่อย
วันนี้นะครับเป็นหนึ่งวันที่สายเนื้อเนี่ยห้ามพลาดเพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นหนึ่งในสุดยอดร้านที่เป็นทั้ง butcher เป็นทั้ง steakhouse นี่คือ Lady Butcher ที่มีดีกรีถึงด็อกเตอร์ถ้าพูดถึงในวงการเนื้อนะครับเขาน่าจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำได้แบบนี้ในเมืองไทยและนี่คือ Lady Butcher นี่คือบรรยากาศตอนกลางวันนะจริงๆตอนเย็นเนี่ยร้านเขาจะคนเยอะมากตอนกลางวันวันธรรมดาแบบนี้เราก็เลยจะมีเวลาที่ได้คุยกับเขาหน่อยแต่วันนี้ผมแอบบอกนิดนึงนะครับว่าผมบุกมาแบบที่บุกมาจริงๆแล้วนะโทรหาพี่นัทนะแกไม่รับสายผมก็เลยโทรเข้าร้านเลยบอกว่าพี่นัทอยู่ร้านใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะไปหาแก <laughs> เราเดินมาถึงตอนแรกนะครับเราจะเห็นก่อนเลยว่าโซนเนี้ยเป็นเหมือนโซนพืชผักสวนครัวนะแต่สังเกตดูดีๆว่าแต่ละอย่างเนี่ยเป็นพืชผักที่ส่วนใหญ่จะเอาใส่กับอาหารใส่กับสเต็กเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาปลูกเองตรงนี้เลยและเชื่อว่าเขาก็น่าจะเอาตรงนี้แหละเอาไปใส่ในอาหารด้วยไปไปลุยกันสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ครับเชฟนัทของเรานะครับหรือว่าที่ผมเรียกว่าพี่นัทตอนนี้อาจจะต้องเรียกดีกรีเพิ่มขึ้นมาด้วยว่าด็อกเตอร์เชฟนัท butcher อะไรโอ้โหตำแหน่งเต็มไปหมดเลยส่วนนี้คือส่วนอะไรครับที่กำลังจะเอาเข้าตู้
อ่ะส่วนนี้
โอ้โหส่วนนี้ขอโทษครับผมเออเออส่วนส่วนนี้ขอโทษครับแตกแตกแตกจริงครับโอเคได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ น่าดูให้เลย โอเคส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็นส่วนอ่า porterhouse เนาะจริงๆ
นี่คือ Porterhouse
จริงๆก็คือเขาเรียกว่า prime rib นั่นแหละแต่ตัว
อืม
tenderloin พี่นัทเอาออกเพราะว่าเนื้อมันแห้งแล้ว tenderloin มันจะค่อนข้างนี้มาก็เลยเอาออกค่ะ
คือจริงๆต้องบอกว่ามันคือส่วนเดียวกันถูกไหม
ส่วนเดียวกันอ่าถ้ามีสันในเรียกว่า porterhouse ถ้าไม่มีสันในเรียกว่าเป็นทีโบนอันนี้ทีโบน
อ๋อนี่คือเลาะออกไปแล้วก็คือสันในเนี่ยเราก็ไปตัดเป็น
ใช่ลอกแล้วใช่ใช่
tenderloin
ใช่ใช่
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเนื้อส่วนนี้มันถือว่าเป็นเนื้อส่วนที่ Prime ที่สุดของวัวหนึ่งตัวเนาะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นส่วนที่แพงที่สุดของวัว หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้
ที่นี่นะครับ Lady Butcher เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหาร ไม่ได้เป็นแค่ Steakhouse แต่ที่นี่เป็น Academy เลยนะ คือเรียนจบมีใบ cert ให้เลย
มีมีค่ะ
มีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็มีหลักสูตรระยะสั้นกับระยะยาว มี สาม วัน ห้า วัน สาม เดือน หก เดือน แล้วแต่ค่ะ ว่าอยากเรียนหลักสูตรไหน
อันนี้ผมออกตัวก่อนเลยได้ไหมคอร์สหน้าผมขอสมัครเรียนนะสมัครแบบเป็นนักเรียนจริง
ยินดีค่ะ
ๆ เลยนะ
โอเค
โอเคครับ
ได้ค่ะ
เป็นพยานนะ ผมจะลงเรียนเลยคือจริงๆมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่ตลอดอยู่แล้วแหละ
<laughs> ถ้าไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรตาม
แล้วก็จริง
ค่ะ
ๆ ช่วงหลังๆ เราก็นำเข้าเนื้อเองด้วยอะไรเองด้วย
อ่า
มันต้องรู้ มันต้องรู้มากกว่าการที่เป็นคนที่ชอบกิน
ค่ะ
ข้างหลังนี่คือตู้ dry age
อ่า อันนี้เป็นตู้ dry age ค่ะ
ก็คือจะมีการสอนเรื่องของ dry age ด้วยไหม
สอนทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่วิธีการเลือกใช้มีดแหละ คือคนที่เป็น butcher ต้องเลือกใช้มีดเป็นนะคะ
โอ้
ต้องจับมีดเป็นก่อน อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็น boning knife จริงมีมีดเยอะนะ อยากดูไหมคะ
อยากดูอยากดู โอ้โห มาถึงนี่แล้วอ่ะ
ตระกูลนี้ทั้งหมดเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็น boning knife ตระกูลนี้คือ boning knife หมดเลย คือเป็นมีดที่ใช้เลาะกระดูกใช้เซาะกระดูกค่ะ
เลาะกระดูก อ่า
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นมีด cutting ปกติ เมื่อก่อนฮิตกันเนาะ ตอนนี้ก็ฮิตอันนี้ อันนี้ อันนี้ดีสุดสำหรับพี่นัทนะ อันนี้ใช้งานง่ายสุด
เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจะเห็นอันเนี้ย
ใช่ใช่ อันนี้จะแบบใช้งานง่ายสุด
ขอขออนุญาตนะ เออ
ค่ะ
เออ
มันจะ มันจะดีกว่า ตัดทีเดียวแบบว่าคมเลยใช่ใช่
สึบ ว้าว
butcher ทั่วโลกเขาจะใช้ตัวนี้กัน
ใช่ไหม
หลักๆ ใช่ค่ะ
โอ้
อยากลองตัดแต่งดูก็ได้นะคะ
จริงป่ะ
มา เข้ามาเลยค่ะ
อ้าวไหนๆก็ไหนๆนะ บุกมาถึง Lady Butcher ก่อนที่เราจะไปถึงเมนู เราต้องเรียนรู้ก่อนเลยว่า เราจะตัดแต่งยังไง นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นครั้งแรกผมขอแนะเข้าไปในครัวนะฮะ
ถนัดค่ะ เชิญเลยค่ะ ด้านหลังเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้น้องแดนขึ้นเนื้อ tenderloin เราจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็น filet mignon อยู่ประมาณน่าจะสี่ห้าชิ้นในนี้นะคะ
ครับ
เราจะได้เรียนรู้ด้วยดีไหม
ดีครับมาฮะ
โอเคงั้นจัดเลยค่ะ
โอ้โห อ่ะ
มาทั้งที
ลงมือเรียนครั้งแรกแบบสดๆเลยครับ ตั้งใจแวะมาเยี่ยมมาหา
โดนคุณครูแกล้งค่ะ โดนคุณครูแกล้งค่ะ โอเค งั้นต้องรบกวนนะคะ
ครับใส่ถุงมือ
นี่ว่าที่ butcher นะคะ ต้องใส่ถุงมือก่อนเห็นไหม
ครับ ผมว่าอันนี้น่าจะได้นะ
ได้ค่ะ
นี่มีสลักชื่อ Lady Butcher ด้วย
จะได้ไม่มีคนขโมยค่ะ ปกติมีแต่คนขโมยค่ะ
<laughs>
ทีนี้นะคะ น้องแดนต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
โอเค ครับ
ก่อนอื่นแล้วก็จะเลาะใช้ปลายใช่พังผืดค่ะเลาะขึ้นไป
อันนี้คือพังผืด
ใช้ปลายที่ทำไมเราต้องใช้มีดปลายแหลมเพราะว่ามันง่ายกับเราเห็นไหมคะขอบด้านนี้ค่ะแดนก็เหมือนซอเบนะ
ครับ
เราก็โยนใส่กล้องก็ได้ค่ะ แล้วก็ไม้นะคะ
อ่า
ก็จะมีแบบ
ส่วนเนี้ยคือสันในหรือ tenderloin ถือว่าเป็นส่วนที่ง่ายที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะสันใน ง่ายที่สุดเพราะว่าจริงๆอ่ะเหมือนเขา ตัดแต่งมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่สูญสูญเสียถึงแบบไม่ควรเกิน
นะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่พี่นัทบอก
คือหลายครั้งนะวัตถุดิบเดียวกันนะครับคุณภาพเดียวกันเลยแต่ความสามารถของ butcher ต่างกันเนี่ยคุณภาพเนื้อหรือจานจานนั้นนะเปลี่ยนไปเลยนะ
มันจะทำให้เนื้อแบบเหนียวไม่เหนียวก็อยู่ที่ butcher เนี่ยแหละค่ะ
ใช่จริงๆบางทีโอเคเนื้อดีเนื้อแพงเนี่ยมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งแต่ butcher เนี่ยคือคนสำคัญนะครับ
ดูเหมือนง่ายนะ
ดูเหมือนง่าย เวลาเชฟทำทำไมดูง่ายจัง เวลาเราทำทำไมมันดูมันเสียเนื้อเยอะจัง
ถึงต้องมาเรียนไงใช่ไหมเราก็จะมัดเราจะไม่ตัดทิ้งปกติถ้าเป็นแบบเชฟเขาจะตัดทิ้งเลยแล้วก็จะเอาตรงนี้มาขึ้นรูปร่างแต่ว่าเราแบบไม่ค่ะเราก็จะไม่ทิ้งเราก็จะ
เออ อ่า
roll up เนี่ย
อ๋อแล้วเวลาตัดเราก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้
ใช่ตัดเป็นท่อนค่ะตัดเป็นท่อนระหว่างข้อระหว่างข้อเวลาเอาไปย่างค่ะเชฟไปย่างเนื้อจะได้ไม่แตก
ครับ อืม ปกติแล้วถ้าเป็น tenderloin หรือว่าอ่ะ
ค่ะ
filet mignon อย่างเงี้ยแนะนำอะไรครับ
ค่ะ reverse sear ก็พอค่ะเรา roast แล้วก็ไปจบที่กระทะก็ได้ค่ะ
อ่า roast แล้วก็ไปจบกันที่กระทะเนาะ
ใช่จะได้ความกรอบนอกนุ่มในนะคะแต่ถ้าชอบมีกลิ่น
โอเคนั่นแหละ
smoky หน่อยก็จะเป็นเตาถ่านเดี๋ยวติดเตาถ่านรอแป๊บนึงแล้วก็ทำแบบ reverse sear อีกแบบหนึ่งดีไหม
ดีครับอ่าอย่างนั้นผมตัดก่อนเลยนะ
โอเคอ่าตัดก่อน
ผมเอาท่อนนี้แล้วกันนะ
ได้ค่ะ
วันนี้เราบุกทั้งในส่วนของ butcher แล้วก็จะบุกเข้าครัวด้วยนะฮะซึ่งปกติเนี่ยพี่นัทก็จะเป็นคนเตรียมเนื้อเองด้วย
ค่ะ ใช่พี่นัทเตรียมเองใช่
เหรอ ไม่ให้ลูกมือใครทำเลยเหรอ
มีค่ะเวลาที่มีอยู่ลูกน้องก็ทำแต่ปกติถ้าอยู่ก็จะ
ครับ แต่ถ้าพี่อยู่พี่ลุยเอง
ชอบ ใช่ชอบชอบอยู่กับมันนะคะ
ชอบเอง passion ล้วนๆเลย
<laughs>
ทุกวันตื่นมาก็
ชอบตัดเองใช
ตัดเนื้อ่เลาะเนื้อไปเรื่อยๆเอ้ผมเห็นอันนี้ตั้งแต่แรกแล้วเดี๋ยวผมเดินพี่นัทพาเดินออกมาหน่อยได้ไหมอันนี้นี่คือชิ้นหนึ่งนะครับที่เดินเข้าร้านมาเนี่ยวันนี้เห็นพอดีก็คือเขาจะมีโรงเรียนที่บอกนะเป็น Academy
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่ะ ได้ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูกัน ค่ะใช่ค่ะใช่
คือเราจะเรียนถึงแบบ anatomy ของ
ของเนื้อวัว
เนื้อวัวเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างเช่นตัวเนี้ยนี่คือส่วนไหนของวัวครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นขาหลังของวัวนะคะขาหลังตั้งแต่สีแดงร้ำลงมานะคะจนถึงแชงเลยค่ะเห็นไหมคะแชงก็จะอยู่ด้านบนสุดอันนี้ทั้งท่อนเลยใช่
ขาหลัง อ่า ครับ เนี่ยคือทั้ง ทั้งท่อนเลย ซึ่งน้ำหนักถ้าเต็มเต็มจริงๆโดยที่ยังไม่ได้หั่นอันนี้น่าจะหั่นมานิดนึงแล้ว
อันนี้เราตัดตรงค่ะตรงรอยออกนะคะตัดตรงรอยออกพี่นัทตัดตรงนี้นะก็เนี่ยที่เป็น
อ่า แต่
part เนี่ยค่ะ
แต่ถ้ายังไม่ได้ตัดเลยนี่ประมาณกี่กิโลครับชิ้นนี้
ค่ะ ชิ้นนี้จริงๆร้อยห้าสิบโล
ร้อยห้าสิบกิโลก็คือเป็นแค่ขาหลัง
ใช่ค่ะร้อยห้าสิบโล ขาหลังแล้วก็อ่าแล้วก็มีรอยออกมานิดนึงนะคะแต่ตัดตรงรอยออกไปประมาณ
ของวัวเท่านั้น ครับ
สามสิบสี่สิบ โลอันนี้ก็เหลือร้อยประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบโล
อ่า ก็จะเหลือร้อยกว่าโลนะอ๋อ
ค่ะตอนนี้เขาแห้งไปบ้างแล้วเพราะว่าพี่นัทเข้าตู้มาน่าจะสามเดือน
นี่คือเข้าตู้ dry age มา
ใช่ค่ะสามเดือนแล้ว
กี่เดือนครับ สามเดือนแล้ว
ใช่ค่ะสามเดือนแล้ว
โอ้โห
เนื้อจะมีกลิ่นหอมนิดๆค่ะเริ่มมีกลิ่นหอมละใช่ก็สามเดือนก็สอนนักเรียนได้แล้วเพราะว่าเวลาที่เราสอนนะคะเหมือนที่บอกว่าพี่นัทไม่ได้แบบมีอุณหภูมิห้องเย็นที่ control ดังนั้นเราจะต้องแบบสอนนักเรียนที่เนื้อ
ใช่ คือ ครับ อืม
dry age คือไม่มีเลือดแล้วนะคะให้เขาตัดแต่ง
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวเลือดมันจะเลอะเทอะไปหมดแล้วมันกลิ่นก็จะคลุ้งเนาะ
ใช่มันจะเลอะไปหมดเลย ใช่มันดูแบบไม่ hygiene ด้วยค่ะก็เลยสอนแบบ
อ๋อเราก็เลยใช้เป็นเนื้อ dry age ซึ่งจริงๆมันก็เสียน้ำหนักไปเยอะนะ
dry age ใช่ เยอะมากแล้ว
dry age สามเดือนเนี่ย
ใช่แต่ว่าสิ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือความยากในการตัดแต่งของเขาเนื่องจากว่าเนื้อเขาหดตัวเขารัดตัวนะคะเราต้องเรียนแบบนี้แหละเนื้อแห้งๆนี้แหละเราจะได้รู้ว่าอ๋อโครงสร้างมันแบ่ง
ครับ อืม
part มันเห็นชัดมือมันชัดมากขึ้นเห็นไหมคะลายเขาจะชัดมากขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะมันจะเรียกว่ามี outside flap อ่าเนี่ยเวลาที่ลงมีดอะค่ะเราจะลงตามร่องนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ derump อะไรเงี้ย
อ่า อ๋อเออเราจะ เห็นเลย คือถ้าเราตัดแต่ละส่วนเนี่ย
shank ค่ะ
อันนี้ก็จะมีบางตัวก็จะเป็นเครื่อง เป็นเครื่อง
อ่าพี่นัทก็มีเครื่องเลื่อยค่ะแต่ว่าอันนี้เราเอา
ใช่ไหมเป็นเครื่องเลื่อย
prop มาแต่งไม่ให้น่ากลัวค่ะ
อ่า ไม่งั้นมันดูแบบเป็นแบบ
ใช่ ถ้าร้านไม่ได้เปิดอะค่ะเราก็จะเป็น butcher เต็มตัวเลย
ก็คือเป็นเครื่องเลื่อยเลยโอ้
มีสองแบบคือใช้ hand saw แล้วก็ใช้ตัวอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็น hand saw อันนี้ hand saw
อันนี้ hand saw นี่ hand saw
อันนู้น bandsaw ใช่อันนั้นจะเป็นเรียกว่าเป็น
อืม
bandsaw เครื่องนี้ค่ะอันนี้ hand saw
โอเค
hand saw ก็จะแบบเลื่อยกระดูกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราจะทำตรงนี้ค่ะสมมติว่า
ครับ
beef ossobuco ตรงนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือ
ครับ
shank เนี้ยค่ะ
อืม
อ่าเราเลื่อยด้วยด้วย hand saw มันมันงานมันไม่ละเอียดมันไม่สวยต้องใช้ตัวอ่าต้องใช้
อ่ามันก็จะยึกยักยึกยัก
bone saw ในการเลื่อยค่ะ
อ๋อ bone saw bone saw
ใช่ bone saw ใช่
ก็คือตืดเข้ามาอย่างนี้เลยกลิ่นมันหอมมากอะ
ใช่ ไอ้ต้องมาเรียนค่ะแล้วลอง
จริงๆกลิ่นไขมันเนื้อเวลา
ลองเลาะ อ๋อลองเลาะ part
dry age แล้วมันหอมหอม และตอนนี้ผมหิวแล้วด้วยฮะ ไปขอไปเข้าครัว Lady Butcher กับพี่นัทดีกว่าฮะ
โอเค ได้ค่ะได้
และนี่คือเนื้อที่ dry age มาแล้ว เก้า ปีนะครับ ถือว่าเป็นเนื้อ dry age มากที่สุดในชีวิตผมที่จะได้ลองแล้ววันนี้พี่นัทบอกแล้วว่าเอาของที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งในร้านนะ เอาออกมาให้ผมชิมอ่ะ อันนี้ไม่ได้เนื้อที่มีไว้ขายนะครับ ต้องบอกไว้นะ
ไม่ มีตังก็ซื้อไม่ได้ค่ะนี่
มีตังก็ซื้อไม่ได้พี่นัทบอกว่าตัวนี้ไม่ได้ขายคือเก็บไว้เองตั้งแต่ตอนนู้นนะเก้าปีที่แล้ว
ค่ะ ไม่ไม่ค่ะ ใช่ ตั้งแต่เก้าปีคือพี่อยากรู้เฉยๆค่ะว่าเนื้อแบบมันไดรได้นานที่สุดกี่ปีพี่ก็เลยแบบว่าศึกษาด้วยตัวเองเถอะอย่าไปถามคนอื่นเลยเราก็เรียน
เก้าปีนี่น่าจะเป็นชิ้นเดียวในประเทศไทยที่มีไหมฮะ
ก็อยากจะว่าอย่างนั้นนะแต่บางคนเขาก็ declare ว่าแบบโอ๊ยมันไม่มีหรอกอะไรอย่างงี้
อ่า
เราก็ไม่เถียงหรอก
แต่เราก็รู้ตัวเองอะว่าฉันเก็บมาเมื่อเก้าปีที่แล้วอะ
เราก็ไม่เถียง ใช่ฉันก็ไม่เถียงเธอหรอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวทอดนิดนึงแล้วก็ชิมได้เลยค่ะ
โอ้ยอายุมากกว่าลูกชายผมอีกนะครับ
<laughs> โอเคอันนี้เป็นมันของเขาจริงๆแล้วค่ะเป็นเจลาตินแล้วค่ะแฟนจับดูไม่ใช่ไม่ใช่เนยละ
ครับ
ใช่
โอ้
เป็นเป็นเจลาตินแล้วค่ะ
จริงด้วย
จริงๆทานได้เลยนะเดี๋ยวพี่นัททอดเนี่ยมันเป็นเป็นเยลลี่แล้วเห็นไหมคะ
อ่าเนี่ยเนี่ยอันนี้เห็นเลยชัดๆเลยตรงนี้เป็นเยลลี่แล้วอ่ะ
เป็นเยลลี่ละใช่ใช่ ใช่ เดี๋ยวลองทอดแล้วก็เดี๋ยวสไลด์ทาน
นี่คือพี่นัทจะทำให้ผมกินด้วยฮะ
ใช่ค่ะให้ชิมค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าจะมาเป็นลูกศิษย์เราแล้วก็ต้องให้เรียนนิดนึงให้ชิมนิดนึง้
โอ ยสุดยอด
ใครไม่เป็นลูกศิษย์ไม่ให้กินนะคะ
เนื้อ dry age เก้าปี และจริงๆอย่างไอตัวรูเบียเนี่ยอายุของวัวก็มีเป็นสิบปีนะ
ค่ะ ก่อนจะได้กินวัวเขาประมาณสิบหกปี
สิบหกปี
ใช่
เท่ากับตรงนี้เบญจเพสพอดีเลยฮะยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีแล้วค่ะใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าปี
ใช่กระดูกเขาใหญ่มากเห็นไหมคะ
ใจ
สังเกตว่ากระดูกเขาใหญ่
ใจ
ถ้าเทียบกับเนื้อออสเตรเลียกระดูกคนละเบอร์เนี่ย
โอ้โหกระดูกคนละเบอร์คือคำนี้จริงๆมูลค่าของชิ้นนี้ถ้าคิดเป็นต่อกิโลจะประมาณเท่าไหร่ครับ
เขาเรียกว่ากระดูกคนละเบอร์ จริงๆพี่นัทขายห้าหมื่นก็มีคนซื้อแต่ว่าพี่นัทไม่ได้อยากขายใช่กิโลนึงนะอันนี้ก็ประมาณน่าจะสี่ห้าโลได้อยู่เพราะว่าเขาหนักมากหนักกระดูกค่ะ
สองแสนห้าแต่ไม่ขายนะฮะไม่ขายเอ
ไม่ขาย ใช่ให้ให้ชิมเดี๋ยวนะน้องชิม
อ บางอย่างมีเงินก็ซื้อไม่ได้
ใช่พี่นัทอยากเก็บไว้ศึกษาก็เลยไม่ได้ขาย
อืม โอ้กลิ่นมันแบบ
มันจริงๆของเขานะคะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวทอดเดี๋ยวทอดแล้วลองชิมตรงนี้ดูนะคะสีสวยมากเห็นไหมคะ
มัน สีสวยมาก
ใช่หอมมากเนื้อหอมมากรูเบียกายาย่าคือเนื้อวัวที่มีสีเหลืองทองอำพันนี่แหละของแท้
ใช่มันของเขาต้องเป็นสีเหลืองทองเนี่ยคือของแท้
ของแท้ ทรูค่ะ
โอ้หอมมากคือแบบหอมเป็นแบบมันเป็นเหมือนแบบเป็นเคียวมีทไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะซึ่งเนื้อนี้นะครับก็ declare เรียบร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นเนื้อตั้งแต่สมัยอดีต
เก้าปีที่แล้วค่ะ
เก้าปีที่แล้ว declare เรียบร้อยนะ
ใช่ค่ะไม่ดราม่าค่ะไม่ดราม่า
ไม่ดราม่าไม่ดราม่า และวิธีการเสิร์ฟนะครับโอ้โหเรียกว่า dry age ตัวพิเศษเนี่ยคือเสิร์ฟบนเกลือร้อน
ใช่ค่ะ
โอ้โห คือถ้าพูดกันจริงๆเนี่ยก็คือกึ่งๆคล้ายๆแบบเคียวมีทหรือไม่กินเป็นแฮมเนี่ย
ใช่อารมณ์เดียวกันเลยค่ะลองชิมดูเลยเลยค่ะลองชิมดูค่ะชิมได้เลยค่ะ
มาลุยเลยนะ ดูดิ
ก็คือเราเคี้ยวแล้วให้เขาแบบมันเขาอยู่ในปากก่อนนะคะแล้วค่อยๆกลืนลงไปค่ะกลิ่นมันจะขึ้นจมูก
โอ้โห กลิ่นมันแบบหอมมีความล้ำลึกมากอ่ะ
เขาเรียกว่า complex ค่ะกลิ่น complex มาก
โอ้ใช่กลิ่นคือคอมเพล็กซ์
ใช่ complex มากค่ะ ถ้ากินเนื้ออันนี้แล้วกินอันอื่นยากแล้ว
อืม
ไปกินเนื้ออย่างอื่นลำบากแล้วค่ะนี่ไม่ได้ปรุงอะไรนะคะเขาแบบอาจจะเค็มจากตัวเกลือนี้
อืม
แล้วมันมีรสชาติเรียกว่าเป็นความแบบ creamy มันกินได้เรื่อยๆอ่ะมันจะไม่เหมือนกับไอเบริโกแฮมใช่ไหมคะหรือฮามองที่แบบกินรู้สึกว่ามันยังมีรสชาติแบบเดาทางถูกอ่ะแต่อันนี้พอทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งรสชาติก็จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเขาเปลี่ยนตามอุณหภูมิแล้วถ้าลองแบบกินที่เป็นไขมันดูนะคะที่เป็นเจลาตินนะคะจะได้อีกรสชาติหนึ่งใช่
อืม เหรอ เอาแบบนี้เลยนะนี่นี่นะผมจะผม
อันนี้นะคะ
ผมจะกินแบบนี้เลยนะฮะ
อร่อยอร่อย
นี่คือมันแบบหลาย texture ด้วยนะมีมันแข็งมันเยลลี่และก็เนื้อส่วนตรงกลาง
ค่ะ <coughs> ไม่กินนิดเดียวไอแล้วค่ะ ไอเพราะว่าเขามีความแบบเป็นแอลกอฮอล์หน่อยอ่ะ
ทำไม อื
<coughs> มีความเป็นชีสอ่ะมีชีสที่แบบมันยังรู้สึกเหมือนเหนอะเหนอะในปากอะค่ะ
ม ผมว่า
มันอยู่ในเหนอะในปาก
สิ่งที่จะช่วยพี่นัทได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่น้ำเปล่าครับขอแก้วไวน์ใบหนึ่งครับผม
แล้วทีนี้น้องแดนแบบค่อยๆเก็บเนื้อไว้ในปากสักประมาณหนึ่งแล้วก็เอาไวน์เข้าไปกลั้วนะคะ
อืม อื
กลิ่นเขาจะขึ้นจมูกเราจะได้กลิ่นเหมือนแบบอารมณ์เหมือนฟลอร่าค่ะเหมือนกลิ่นป่ากลิ่นหญ้ากลิ่นดอกไม้แบบอะไรเงี้ยค่ะ
ม อืมไอ้ตรงมันมันมีแบบ texture ที่มันแปลกกว่าไขมันทั่วไปมันมีความซ่าๆนิดๆเนี่ย
อ่าอ่าเขาเรียกว่ามันมันเด้าในลิ้นนะคะมันเด้าในลิ้นนะคะที่เขาเรียก <laughs> คือมันจะเต้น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 ในลิ้นนะคะใช่
ใช่มันมันแบบ ใช่ รู้สึกมันอะไรมันมันดีดดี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 อยู่มันแบบเฮ้ย
มันดิด ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี
เลยเป็นคำนั้นไปนะฮะเอาเอามันที่เข้าใจกันนะ
<laughs> ลองลองอีกอันหนึ่งก็ได้ค่ะ
และสายพันธุ์นี้คือมันจะต้องเป็นสีเหลืองทองอำพัน
เหลืองทองอำพัน ใช่ค่ะ
คือเราต้องคิดว่ามันไม่ใช่เนื้อที่เราจะกินทุกวันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
มันคือกินเพื่อประสบการณ์ไม่ได้กะว่ากินเอาอิ่ม
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
หรือกินเป็นเนื้อสเต็ก
เสพเขาเรียกว่าเสพเสพความสุขค่ะ
เสพเอ
ใช่เสพความสุขใช่
อ โหน้ำมันมันยังอยู่เนี่ย
มันจะอยู่อีกนานค่ะครึ่งชั่วโมงก็ยังเอาออกยากค่ะอันนี้คือ character ของเขาถึงได้ชื่อว่าเป็นเนื้อวัวที่ดีที่สุดในโลกเดี๋ยวพี่จะพาพี่แนทโมเดี๋ยวไปย่างเนื้อตัวเองค่ะแล้วก็
โรเบียไทก้า อ่ะไปฮะ
ลองชิมกับอันนี้ดูค่ะเราจะรู้ว่าแบบพี่
ไปเดี๋ยวเราไปบุกครัวกันต่อเพราะว่าเนื้อ tenderloin นะครับสันในเมื่อสักครู่ที่ผมจัดการเนื้อด้วยตัวเองเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเข้าครัวแล้วก็ไปลุยกันนะครับกับ Lady Butcher
ถ้ากรณีเข้าอบอะค่ะเราโรสก่อนชิ้นใหญ่อย่างนี้นะคะเราก็จะ
ครับ
marinate ก่อน seasoning ก่อนเกลือพริกไทย
อ่า
แล้วเราก็เอาไปอบนะคะแล้วค่อยมาย่าง
นี่ผมเห็นโรสแมรี่คือปลูกหน้าบ้านใช่ไหม
หน้าบ้านใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยนะว่าที่ปลูกหน้าบ้านเนี่ยผมเชื่อเหลือเกิน
<laughs> ใช้ได้หมดใช่ใช้ได้หมด
ว่าเขาเอามาใช้ทำอาหารจริงๆนี่ทา
ใช่ค่ะ อันนี้เราลองสองแบบ
ทาเลยอย่างนี้นะฮะนี่
ที่ทาเพราะว่าพวกเกลือพวกอะไรมันจะได้ติดค่ะไม่ใช่
ครับ นี่นะครับพี่นัทบอกว่าเปิดเตาย่างทั้งทีมันจะดูน้อยไปนะ
มันดูแบบไม่แกรนค่ะ
คือต้องบอกนิดนึงว่าปกติเนี่ยถ้าสมมติว่ามาสั่งนะครับเขาก็จะมีวิธีการทำของเขาอยู่แล้วนะแต่วันนี้ผมมาในฐานะนักเรียนนะฮะเป็น
ค่ะ
Academy ก็เลยได้ลองหลายอย่างหน่อยนะ
ไม่ลูกค้าบอกได้ค่ะบอกได้ว่าจะย่างให้ย่างเตาถ่านแต่ต้องมีแบบขั้นต่ำให้พี่นัทนิดนึงเพราะว่า
นะ ได้ไหม อ๋อ อ่า ในการเปิดเตาทีนึงอ่ะอืมครับ
อ่าในการเปิดเตาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะใช่
แต่แนะนำเลยถ้ามาเป็นกรุ๊ปนะ
มาเป็นกรุ๊ปคุ้มค่ะสิบคนสิบห้าคนขึ้นไปมาย่างได้เองด้วย
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่ลูกค้าบางคนมาขอย่างเองพี่ก็จะเตรียมอย่างเงี้ยให้แล้วเขาก็ย่างเอง
โอ้โห
ใช่
คือถ้าคุณมาเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆนะลองคิดดูเอาวงเอาไวน์มาจัดแพรง pairing
ค่ะ อ่าอ่าอ่า ค่ะ
แล้วก็เลือกเนื้อเองย่างเองโดยมีโค้ชกำกับให้โคตรพิเศษอะ
ย่างเองค่ะ ใช่ก็ขั้นต่ำก็กันเองอ่ะสองหมื่นสองหมื่นห้าขึ้นไปก็เปิดให้แล้ว
ครับ อืม จริงเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห
อันนี้อาหารในไม่รวมไวน์
ครับ
ใช่ไวน์ก็แล้วแต่เราใช่
คือแอบบอกอีกนิดนึงแล้วกันนะคือตรงเนี้ย Lady Butcher เนี่ยนี่คือบ้านของเชฟนัทเองนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนคุณมาเยี่ยมบ้านของเชฟนะเพราะฉะนั้นจะเอาอะไรบอกเชฟเดี๋ยวเชฟจัดให้
ใช่บ้านเองค่ะ อ่าค่ะ บอกใช่ อ่ะระหว่างนี้
โอเคครับ
ไปเราเข้าครัวค่ะ
เราพักเนื้อไว้ตรงนี้เราเข้าครัวไปจัดการชิ้นนี้กัน
เข้าเนื้อ ลองทานได้เลยค่ะ
ได้ครับ
enjoy ได้เลยเหมือนที่แบบว่า
ปกติสมมติเราสั่งสเต็กก็จะมีซอสให้แบบนี้อ่ะเพราะบาง
ค่ะ
Steakhouse เนี่ยเราก็จะมีคิด
เขาคิด ใช่ใช่
คือ คิดราคาเนื้อเท่านี้
อ่าซอสต่างหาก
ซอสต่างหาก
กรานิตต่างหาก
อ่าผักย่าง
ใช่
side dish ต่างหากซอสต่างหาก
ใช่ใช่ใช่
extra sauce ก็โดนโอ้โห
ค่ะ คือด้วยความที่แบบเหมือนแบบร้านพี่นัทมันอยู่แบบเป็นบ้านตัวเองอย่างนี้ดีกว่า
ไปไปมามา ครับ
เราไม่ได้แบบมีค่าเช่าสูงมาก
อืม
เราก็เลยแถมได้ก็แถมไปไม่เป็นไร Destination พี่นัทมันไม่ใช่แบบว่าเป็น prime location ไง
อ่า
มันเป็นแบบเหมือน hidden place อะค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เขามาหาเราเขารักเราอะ เขาแบบตั้งใจมาหาเราอะไรเงี้ย <laughs> เราก็เลยอยากให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ไง ที่นี่จริงๆจุได้เต็มที่กี่ที่ครับ
ค่ะ หกสิบห้าค่ะเรามีชั้นลอยด้วยค่ะ
หกสิบห้าอ๋อมีชั้นลอยจะทำ private ชั้นลอยก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่
โอเคได้เลยครับงั้นผมขออนุญาตลุยวันนี้ก่อนละผมจะลองอันนี้นะที่เราย่างเฉพาะเตาถ่านอย่างเดียวนะครับ
เห็นไหม มันไม่ได้แย่นะเตาถ่านแต่มัน
นี่
dry เพราะว่าเหมือนน้ำมันหยดออก
อืม
แต่พอเราย่างกระทะค่ะเรามีการแบบ swap ไง
อ่าใช่
อ่าเรามีการแบบว่าปัดด้วยแบบมันแล้วก็เนยความชุ่มชื่นมันยังคงอยู่
ใช่แต่มันจะมีความ
อืม
กลิ่นของชาโคกลิ่นของถ่านนะ
ค่ะ ต่อให้เราย่างเห็นไหมเราว่ามัน overcook ไปแต่ว่ามันยังนุ่มอยู่พอเราจับด้านนอกอ่ะมันก็ยังแบบมีอารมณ์เป็น medium rare อยู่แล้วแต่ด้วยสีเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบสวยเหมือนตัวนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้จบด้วยเนย
อืม
อ่าทำไมเทคนิคฝรั่งจะต้องแบบว่า finish ด้วยตัวเนยกับโรสแมรี่บนกระทะ
ครับ
เพื่อให้เขาได้สีสวยแต่คนที่ทานสเต็กจริงๆอ่ะเราจะไม่ได้เน้นสีเราเน้นแบบอุณหภูมิในเนื้อวัว
นี่ ผมขอลองตัวนี้หน่อยดีกว่า นี่ ตัวนี้เป็นวากิวเนาะ
เป็นวากิวแต่ว่าเป็นวากิว Marble Score สี่ห้า
อ่า
ก็ขุนอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบวันเป็นวัวสายพันธุ์ Black Angus นะคะผสมกับสายพันธุ์ญี่ปุ่น
จริงๆเนื้อที่ร้านก็คือจะมีหลายชนชาติมากถูกไหมครับ
ใช่พี่นัทมีอ่ามีออสเตรเลีย มีอาร์เจนตินา
อืม อืม
มีชาโลเล่นะคะสายพันธุ์อาวัวไทยมี
อ๋อมีวัวไทยเหมือนกัน
ใช่มีวัวไทยก็มีแล้วก็มีของสเปนญี่ปุ่นก็มีที่พี่นัทใช้เอาของเรามาให้พี่นัทใช้มั่งมาขายมั่ง
อุ้ยได้เลยเร็วๆนี้ครับเจอแน่นอน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจอที่ Lady Butcher นะคะนี่นี่
แน่นอนแน่นอนตัวนี้พิเศษ
ribeye เป็นไงมั่ง
ของของเพิ่งลงเมื่อเช้า
เอาเหรอคะ
ยังยังอยู่สุวรรณภูมิเดี๋ยวรอเคลียร์ของมาผมส่งมาให้พี่นัทชิมเลย
<laughs> ได้ค่ะได้ได้ได้
จริงจริงจริงอร่อยจริง
เอา secondary cut ให้พี่นัทก็ได้ค่ะเพราะว่า
อืม
prime cut เราขายที่อื่นได้อยู่แล้วเพราะนั้นเนื้อของ part รองที่แบบว่าเราขายไม่ได้ออกมาแต่พี่ทำเองเหมือนที่บอกว่าเนื้อญี่ปุ่นน่ะเขาอร่อยทุกส่วนอยู่แล้วไม่จำเป็นว่าเราต้องไป
อืม ครับ
striploin ไป ribeye tenderloin วัวทั้งตัวจริงๆอ่ะเขาทานได้หมดแต่มันจะมีอารมณ์คือความนุ่มความเหนียวแตกต่างกัน
อืม อืม
แต่การที่คุณเป็น butcher ด้วยคุณเป็นเชฟด้วยคุณจะต้องรู้มากกว่าคนอื่นหมายความว่าคุณต้องทำเนื้อทุกส่วนให้มันนุ่มเหมือนกันด้วยวิธีการอะไรเหมือนที่บอกว่ามันไม่อาหารมันไม่ได้อร่อยบนจออย่างเดียวมันต้องอร่อยบนจานด้วยนั่นคือหน้าที่ของ
นี่อืม
butcher ใช่
โอ้โห คมจัดอาหารไม่ได้อร่อยบนจออย่างเดียวบนจานด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากลองนะครับแนะนำนะ
บนจานต้อง
Lady Butcher นะครับมาหาพี่นัทเรียกได้ว่าตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ทำคือตัดแต่งเนื้อตัดแต่งเนื้อเราเดินเข้ามาพี่นัทก็ตัดเองคัดเองทำเองทุกอย่างคือแบบเป็นเจ้าของร้านที่แบบ
ตัดเนื้อ
passion สูงจริงๆนะครับถ้าคุณมานะแนะนำว่าชวนเพื่อนมาเยอะๆแล้วก็มาแบบ
ค่ะ
private event นะอันนี้แบบเป็นอะไรที่แบบ exclusive สุดๆและผมไม่เคยรู้มาก่อนด้วยว่ามีไม่งั้นวันนี้เพื่อนผมมาสิบกว่าคนแน่นอน
Exclusive ค่ะ อ๋อเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าก็ได้ค่ะ
ยังไงฝาก contact ร้านไว้นะครับ Lady Butcher นะครับมาหาพี่นัทนะครับเดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ทั้งหมดนะครับขออย่างเดียวนะครับเบอร์ที่ผมฝากทิ้งท้ายไว้ผมทิ้งไว้ว่าติดต่อโฆษณานะครับไม่ต้องโทรมาจองนะ เชื่อไหมพี่นัททุกวันนี้โทรมาจองอ่าจองเนื้อจองเป็ดพะโล้ จองเอออันนี้เบอร์ติดต่องานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวพาไปกินร้านเด็ดๆอีก
ใช่